ไม่ต้องอะไรเยอะ แค่นี้ก็ติดแล้ว การล้างคาบิว ล้างวิธีหนึ่งอันนี้พี่หน่องพูดถึงอยู่หน้างานนะการล้างวิธีหนึ่งอยู่หน้างานล้างเร่งด่วนทำงี้ครับตัดขวดใสๆมาขวดหนึ่งปิดวาล์วน้ำมันเปิดตูดถ้วยคาบิวเปิดเพื่ออะไรแล้วเอาน้ำมันรองเพื่ออะไรดูความสกปรก เสร็จแล้วเราก็ออกมาดูความสกปรกมัน ดูว่ามีน้ำผสมไหมมีสกปรกไหมตอนนี้ไม่มีสะอาดดี เวลาเราอยู่หน้าไซต์งานน้องๆที่ตัดอาชีพตัดหญ้าเยอะๆไม่มีเวลาถอดเยอะถอดอย่างนี้ครับพี่หน่องทำให้ดูหาถุงก๊อบแก๊บหรือถุงยางอะไรของใครก็แล้วแต่มาปิดหมุนเข้าไป เพื่อกันน้ำมันหกคว่ำเลยคว่ำอย่างนี้เลยนะ คว่ำอย่างนี้เลยนะนี่เห็นไหมน้ำมันไม่หกเปิดตูดคาบิวออกเรียงไว้นะคาบิวใครไม่เคยถอดเรียงไว้นะแต่จริงๆมันมีน็อตไม่กี่ตัวแล้วถอดแล้วลืมจำไม่ได้ถ่ายรูปไหมพี่หน่องพี่หน่องจะบอกให้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนยกขึ้นมาเห็นน็อตไหม นี่น็อตสองตัวมีประเก็นรอง เห็นอย่างนี้ลูกลอยมันมีด้านแบนกับด้านโบด้านลึกเข้าไปลึกเข้าไปหันไปในตัวคาบิว ด้านแบนเนี่ยอยู่ตูดคาบิวนะเวลาประกอบด้านแบนอยู่ตูดคาบิวถ้าเรามองข้างในเวลาใส่คาบิวแล้วเนี่ยด้านโบมันแหงนขึ้น เห็นโบโบไหม เนี่ยด้านเว้าด้านยุบด้านโบแล้วแต่ใครจะเรียกมันแหงนขึ้น ถอดนมหนูออกนี่ตัวนี้ ถอดออกเลยถอดส่องดู ส่องอากาศดูตันไหม ส่วนมากก็จะตันที่เนี่ยขี้สกปรกมันจะไปตันรูตันรูเนี่ยถ้าตันเป่า หรือหาลวดสายไฟแยง ไอสายไฟที่เป็นสายอ่อนสายสัญญาณมันมีเส้นเล็กๆข้างในหลายๆเส้นนะแยงเสร็จแล้ว ตั้งลงมาเหมือนเดิมจับเข็มไว้นะเนี่ย มีสลักของขาลูกลอยไว้ จับเข็มไว้ การมันหลอน ที่รองน้ำมันมา อันนี้หมายถึงเปิดหน้างานนะเปิดหน้างาน เปิดหน้างานไม่จำเป็นต้องอะไรเยอะแยะ อ้าวเปิดวาล์วน้ำมัน ดูน้ำมันไหลโจดปิดหยุดไหมเปิดไหลปิดหยุดไหมเปิดอยู่ เข็มลูกลอยผ่านไอ้เข็มน้ำมันผ่านเข็มน้ำมันไม่มีปัญหา จริงๆมันจะต้องเปิดพลาสติกออกด้วยนะเห็นไหมน้ำมันไม่ค่อยไหล เสร็จแล้วเปิดฝาคาบิวเอาไอ้ลูกเร่งขึ้นมา เนี่ยเอาลูกเร่งขึ้นมาเสร็จ เอานิ้วรองไว้ข้างในมันจะมีนมหนูอีกตัวเอาไขควงแหย่ลงไป หรือไม้เสียบลูกชิ้นไม้อะไรก็ได้ นี่ เดี๋ยวพี่หน่องมันออกมาแล้วพี่หน่องจะแหงนให้ดู นี่มันออกมาจากรูนี้ ออกมาจากรูนี้ปั๊บ ตำรวจมันมีนมหนู มีรูเล็กๆเต็มไปหมดเลย ส่องกระแสง ส่องกระแสงเป่า เป่า นี่เข็มมันอยู่ตรงนี้มันอยู่กันอย่างนี้ ถ้ายิ่งยกยิ่งยกก็ยิ่งเร่งยิ่งยกก็ยิ่งเร่งเนี่ยน้ำมันมันเร่งตรงนี้แล้วน้ำมันมันเข้าตรงพวกนี้ น้ำมันเข้าตรงนี้ ถ้าถอดมาอย่างนี้แล้วทำไงต่อ ล้าง ล้าง น้ำมันใส่ขวด ฉีดล้างปูดปูดปูดเอานิ้วอุดไว้นะไอ้นี่ก็ปิดไว้นะ หรือไม่ต้องล้างก็ได้เนี่ยมันจะตันอยู่แค่นี้แหละ เนี่ยถ้ากลัวตันตัวนี้ กับตันตัวนี้ สองตัว แล้วเราก็พยายามยกขึ้นมาเอาปากเป่าปากเป่าดูนมหนูนี่ นี่เป่าอย่างนี้จบ ประกอบคืนเรามั่นใจความสะอาดแล้วประกอบคืนเลย อันนี้คือการล้างเร่งด่วนอยู่หน้างาน ไม่ต้องอะไรเยอะ แค่นี้ก็ติดแล้ว